คลิปนี้พบเจอกันที่ราชบุรีนะครับ เดี๋ยวกำลังจะมีขบวนรถเข้าจอดนะครับ วันนี้ก็มีเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะครับ รถด่วนพิเศษ 38 มาก่อนรถเร็ว 172 นะครับ ที่กำลังจะเข้าจอดตอนนี้เป็นรถด่วนพิเศษทักษิณที่ 38 นะครับ วันนี้ก็ล่าช้าอยู่ประมาณ 40 กว่านาทีนะครับ ส่วนรถเร็ว 172 นี่โอ้โห 190 กว่าเลยนะครับ ฮิตาชิ 4508 นะครับ ก็เปลี่ยนมาถ่ายมุมทางนี้บ้างนะครับ คาดว่าวันนี้ผู้โดยสารน่าจะเยอะนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันสุดท้ายนะครับของช่วงหยุดยาวเข้าพรรษานะครับ พรุ่งนี้ก็จะเริ่มทำงานกันแล้วนะครับ พ่วงชั้น 3 หลายคันเลยนะครับ 6 คันนะครับ ชั้น 3 นะครับ ล่าช้าอยู่ประมาณ 44 นาทีนะครับ ปกติจะเข้าจอดราชบุรีประมาณ น่าจะ 9:30 กว่านาทีนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ข้างหน้านู้นนะครับ สะพานขึงนะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องจะ ซูมเห็นหรือเปล่านะครับไกลๆนู่นนะครับ สะพานขึงที่กำลังก่อสร้างนะครับหนึ่งเดียวของประเทศไทยนะครับ อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ เดี๋ยวออก จากราชบุรีไปแล้วก็ไปจอดอีกทีบ้านโป่งนะครับ